เราจะมา จัดการรถของเราก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ สี่โมงนะคะ สี่โมง สี่โมงเย็นที่ประเทศสวีเดนจะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ อากาศเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะมา จัดการนะคะ จัดการรถของเรา แล้วก็ถนนหน้าบ้าน เอาลืมที่ตักนะคะ เราจะมา เอาหิมะออกนะคะ ตรงทางถนนที่เราจะถอยรถเวลา เวลาตอนเช้านะคะ เราจะถอยรถ พาชมบรรยากาศนะคะ หิมะ ตอนนี้ก็มาหน่อยๆนะคะ เขาเพิ่งหยุดไป สีเราก็ต้องเป็นเสื้อสีแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ หนึ่งล้านดวงใจนะคะ หนึ่งล้านดวงใจ ที่นี่ประเทศสวีเดนนะคะ หมู่บ้านแชตติสต็อปนะคะ เขาเพิ่งหยุดไปนะคะ ให้ดู ให้ดูบรรยากาศข้างหน้าตรงนี้นะ นี่นะคะ ขอบคุณสำหรับสองล้านดวงใจค่ะ ตอนนี้ก็ลงมาอีกแล้วนะคะ ลงมาอีกแล้ว คิดว่าจะหยุดแล้วก็ไม่หยุด ก็ลงมาอีกรอบนึง <laughs> เขาหยุดไปประมาณสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็ลงมาอีกรอบ นี่นะคะ เราก็จะมาจัดการตรงนั้น ตรงนี้ ตรงภูเขา มีรถมาแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ที่เขาไถ หิมะตามถนนแล้วก็เป็นคูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาออกนะคะ แต่ตอนนี้เราจะ เราจะจัดการรถน้อยๆของเราก่อน ไหนไม่จัดการดีกว่า เพราะว่าเขาลงมาอีกรอบนึง ถ้าจัดการแล้วก็คง เป็นอีกนะคะ เป็นอีก เราไปจัดการตรงนู้นดีกว่า ถนนของเรานี่นะคะ นี่นะคะ ตั้งไว้แล้ว อุ้ย เจ็บ สวัสดีค่ะ สอง สามล้านดวงใจนะคะ ที่นี่แชตตินสต็อปนะคะ ประเทศสวีเดน เราพามาชมบรรยากาศ เรากำลังจะตักหิมะตรงข้างทางนะคะ อุ้ยเข้ามาแล้วก็ กด love กดไลค์ให้หน่อยนะคะ อย่าเพิ่งไปนะคะ อย่าเพิ่งไป มาส่องกันก่อนนะคะ ส่องสักแป๊บหนึ่งก่อน นี่นะคะ เราจะไถตรงนี้ออก อุ้ยสิบล้านดวงใจใครมั่ง ฮัลโหลสเนอร์โพบี้เลยอ๋อเหรอ น้องเมย์พัชชี่ขอบคุณค่ะ โอ้ โหตักไปนิดนึงก็ โอ้พี่ไม่ได้ไปหาขอโทษขอโทษ ไม่ได้ไปหาใครเลย นอกจากคนที่มามามาไอ้นี่จริงๆน้อง น้องเมย์พัด น้องเมย์คนสวย โอ้ยเหนื่อย งอนแล้วไม่ต้องงอนไม่ต้องงอนเดี๋ยวไปหา ถ้าขึ้นมาแล้วมันจะต้องไปหากันน่ะเพราะพี่แดงไม่ค่อยมีเวลาเวลา มีแต่เวลาถ่ายคลิป <laughs> นี่พี่แดงก็จะตัก ขอบคุณนะคะที่แวะ อยู่อยู่โอ้ยยังเหมือนมากกว่าเดิมอีกน้อง <laughs> แก้มยังป่องมากกว่าเดิมอีก กินเยอะอูน้ำหนักขึ้นเยอะมาก กินแค่ กินแค่นิดหน่อยก็มาน้ำหนักโอ้ ตามอายุการ <laughs> น้องไม่ว่างทำเฟซ อ๋อ หนูหนูไปเล่นทางเฟซแล้วเหรอ โอเคไหมทางนู้นอะ บอกพี่หน่อยพี่จะได้ตามไป พี่ก็มีเหมือนกันนะ แต่พี่ ไม่ค่อยมีเวลา เอาดูรถดูรถบรรทุกก่อนเนี่ยมีรถผู้บ่าวมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ไลฟ์ไปด้วยดูผู้บ่าวไปด้วยนะคะนี่เห็นไหม <laughs> ผู้บ่าวตามข้างทาง รถเยอะเลย บ้านติดถนนนะคะ ทำเลดีไหมบ้านติดถนนใหญ่ <laughs> ช่วงหน้าหนาวน้ำหนักจะขึ้นจ้ะ ใช่ ได้เงินแล้วค่ะโอ้จริงเหรอ จริงเหรอ พี่แดงก็ พี่แดงเขาก็ โอ้ยอยากทำเหมือนกันแต่ว่าเหนื่อยเหมือนกันเนาะ ทำหลายที่หลายทางก็เหนื่อย หรอ อุ้ยทักเฟซพี่มาหน่อยสิน้องน้องเมย์ น้องเมย์น้องเมย์ ไฮไฮ ทักเฟซพี่แดงมาหน่อยสิ หรือหรือยังไงดีเนาะหรือใครมี ใช่ใช่โอ้ดีดีได้สองฉันเห็นบางคนก็ขึ้นอยู่ว่าได้ แต่พี่แดงไม่รู้ว่าได้จริงได้ปลอม แต่เขาคงได้นั่นแหละ แต่เราก็เนาะ อู้งานก็เยอะ ไหนจะช่องแดงช่องนี่อีก เหนื่อยค่ะ แต่เราทำคลิปเดียวลงเฟซลง YouTube ได้จ้ะโอ้ใช่ใช่ใช่อันนั้นเข้าใจอยู่ ทำคลิปคลิปเอ่อเรียวนั้นใช่ไหมเรียวนั้นใช่ไหม โอ้ยอยากทักเฟซไปจังเลย อยากทักเฟซไปนะเฟซทักเฟซน้องน้องเมย์ไปป้าป้าปกป้องมีเฟซน้องเมย์ไหม ป้าป้าปกป้องเขามีไหมโอ้ยขอโทษนะคลิปจะดึกดักดึกดักหน่อยนะเพราะว่าปัดกวาดหิมะไปด้วยนะเนี่ย ขยันไหม <laughs> หมายถึงอะไรจ้า หมายถึงป้าป้าปกป้องน่ะเหรอมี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 ไอ้นี่น้องเมย์ใช่ไหม น้องหนูเมย์ทัช <coughs> เดี๋ยวพี่ น้องไปทำกับข้าวก่อนนะคะ ไม่มีจ้ะอ๋อไม่มีโอเค จ้าขอบคุณมากนะคะ น้องเมย์ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ ไม่มีจ้าขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับ สิบเก้า ล้านดวงใจนะคะ ตอนนี้ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะ หมู่บ้านแชตตินสต็อกค่ะ แล้วก็มา กวาด มา มาไถหิมะนะคะ มาเอาหิมะออกนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงหน้าบ้านเอาออกแล้วออกอีก เพราะว่า หิมะเขาตกมาเรื่อยๆนะคะ พอดีวันนี้มันหยุดเราก็เออมาไถหน่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากทุกกำลังใจค่ะ นี่ไง นี่เลย ได้แรงด้วยนะ ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะพี่น้อง มามามา ก่อนหน้านี้เราก็ทำคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะลงวันนี้นะคะ คลิปตักหิมะนี่แหละ คลิปไถหิมะนี่แหละ ขอบคุณนะคะสำหรับห้าเลิฟนะคะอูน่ารักมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ตอนนี้ประเทศสวีเดนก็ ฝนเอ้ยหิมะนะคะ หิมะลง โอ้ย เจ้าของช่องก็ซื้อซาซื้อซาต้องขอโทษขออภัยนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ มาทางอาทิตย์ มาทั้งอาทิตย์เลย เขียนคอมเมนต์ได้นะคะ เขียนคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ทักทายกันนะคะ เนี่ยเราไถเราไถอย่างนี้นะคะ โอ้ย อุ้ย ลงมาอีกเยอะเลย ทักที่รัก ทัก ทักซุมิแก่ยอมสฟิกสาลีแต่ ยกลูกติก <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย <sighs> ตอนนี้กำลังตักหิมะนะคะ ขยันจัดนะคะ เอ่อ สี่โมงกว่านะคะ สี่โมงกว่าที่ประเทศสวีเดน ที่ท่านได้ยินเสียงอยู่นี้ก็คือเราอยู่อยู่บ้านติดถนนนะคะ โอ้ มีบ้านติดถนนด้วย <laughs> นี่นะคะ นี่ มานะคะ มาช่วยกัน ขอบคุณสำหรับสี่ล้านดวงใจค่ะ สี่ล้านดวงใจกับหกเลิฟนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้การ ทำคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ เราก็เริ่มหอบแล้วนะคะ <laughs> เออ ลอดช่องก็จะไหลนะคะ ลอดช่อง <laughs> ใครทานข้าวอยู่ก็ขอโทษขออภัย <laughs> นี่ เดี๋ยวเราจะตั้งไว้ก่อนนะคะ เราจะตักตรง ตรงริมตรงขอบตรงนั้นนะคะ เพราะว่า เขาขึ้นสูงแล้ว รถจะตามตูดเอานะคะ โฮวะ โฮวะโฮวะ ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะ ฮู้ เสร็จไปนิดนึงนะคะ ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ เหนื่อยฮ่าฮ่า